ไหมคะอ่ะ กินตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้แม่มีอาหารเปียกให้ลูกหนูด้วยนะคะ อ่ะแบ่งกันกินลูกอ่ะ แบ่งกันกินนะคะกินเลยค่ะ แบ่งกันกินลูก กินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาอาหารเปียกให้หิวก็กินลูก แบ่งกัน น้องวัวกินเยอะๆนะคนท้องหิวไหมเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้หนูกินนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงกินกับลูกนะคะ เป็นข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่ลูกข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ใส่อาหารเม็ดนะคะ กินง่ายๆไม่ติดคอเนี่ยเด็กๆกินแล้วอ่ะลูกกินเดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้ เด็กๆมากินค่ะ เด็กๆกินเลยลูก เด็กๆกินเลยค่ะ กินลูกกิน ตัวเล็กกินค่ะคนท้องกินเดี๋ยวแม่ไข่ต้มให้คนท้องกินกับลูกเลยค่ะ กินเลยลูก กินก่อน กินนะคะอุ้ย
ไม่ชอบความวุ่นวาย
หนูกินแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ตามมากินนะคะลูกๆมากินเร็วๆตัวเล็ก ไอตัวนั้นน่ะไอตัวสามสียังไม่กินเลย
ลงเฟซดังเลยสิ
มา ของโปรดใครเนี่ย ของโปรดใครของโปรดหนูป่ะอ่ะกินลูก กินเลยค่ะ ยี่น่ารักจริงๆเลย กินไข่ต้มนะของโปรดลูกอ่ะ หิวน้ำเหรอคะน้ำตาลหิวน้ำเหรอลูกกินน้ำเยอะๆลูกแต่แม่เอาอาหารให้กินคิดถึงแม่ป่ะเอาเพื่อนหนูไปไหนหมด น้ำตาลหิวน้ำเหรอโยกกินน้ำเยอะๆลูก กินข้าวลูกน้ำตาลมากินข้าวลูก น้ำตาล อ่ะแบ่งกันลูก แบ่งกันกินเลยลูก เออ กินด้วยกันอร่อยลูก แล้วหนูกินยังหนูกินน้ำก่อนลูก กินเลยลูกกินเลยกินน้ำก่อน เออ กินด้วยกันจะได้รักกันนะลูกนะ เก่งมากลูก เออเออเออ กินลูก กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ แล้วเพื่อนหนูอีกตัวไปไหน เออ เก่งลูก เมื่อกี้แม่ไปให้ข้าวคนท้องกับลูกมาลูก กินให้หมดนะลูกนะ กินเลยค่ะ แบ่งกันลูก เออ กินด้วยกันลูก จะได้รักกันนะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก เออ หนูกินอันนั้นก็ได้ลูก เออ เก่งลูก กินน้ำด้วยนะลูกนะ เออ น้ำตาลกินเยอะๆลูก อร่อยไหมคะ
น้ำตาลบอกแม่อร่อยจังเลย แม่อร่อยจังเลย
กินลูก กิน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  น้องทำไมน้องไม่กินกับพี่อ่ะ กินเถอะลูก เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก กินเลยลูก กินเลย น้องกินน้องหิวเปล่า น้องหิวน้องกินสิลูก รถเยอะลูก น้องกินเลยลูก เออ กินนะคะ เก่งมากลูก น้องกินเลยลูก กินน้ำเยอะๆลูก อากาศร้อนกินน้ำเยอะๆนะลูกนะ
เอ้ยขี้อ้อนเราอะน้ำตาลอะขี้อ้อนจมูกชมพูใช่ไหมคะ น้ำตาลขี้อ้อนใช่ไหมคะ
ระวังรถด้วยนะลูก เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองพวกหนูนะคะ
อย่าโดนยาเบื่อ อย่าโดนรถชนนะคะ อย่าโดนใครจับไปกินนะคะยู
<laughs> ระวังรถนะลูก ลูกหนูมาช้ากว่าเพื่อนเลยลูก เออ กินซะลูก แม่เทน้ำไว้ข้างๆอ่ะเห็นป่ะ กินให้หมดนะ แม่กำลังจะไปอยู่แล้วนะลูก เออ พวกเขาอิ่มกันแล้ว หนูมาช้ากว่าเพื่อนเลยเนี่ย เพื่อนๆอิ่มกันแล้วนะคะ รถก็วิ่งไป กินให้หมดลูก เดี๋ยวไม่พอแม่เติมให้อีกลูก หนูมาช้ากว่าเพื่อนเลย อ้าวหนูไม่กินเหรอคะ หนูไม่กินเหรอคะ ขี้อ้อนอ่ะ เราอ่ะขี้อ้อน หนูไม่กินเหรอลูก หนูกินไปนิดเดียวเอง หนูอิ่มเหรอหืม <laughs>